สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยอัดประยุทธ์ ห้า ข้อ ทำลายประชาธิปไตย ชิงจังหวะ สองถึงสาม วันสุดท้าย ยุบสภา สิบแปด มีนาคม นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงจังหวะการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า การยุบสภาในจังหวะสุดท้าย ก่อนสภาครบอายุ ทำลายประชาธิปไตยอย่างไร หนึ่ง ทำให้นักการเมืองที่ขาดอุดมการณ์มีโอกาสย้ายพรรคกันได้อีกรอบ จากข้อเสนอที่ดีกว่า การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนั้น เราจะเห็นนักการเมืองกลืนน้ำลายตัวเอง ย้ายข้าง ย้ายขั้ว ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทย สอง เป็นการยุบสภาที่ขาดเหตุผลทางการเมือง เพราะไม่มีความขัดแย้งในสภา ในรัฐบาล หรือในสังคม และอีกไม่กี่วัน สภาก็จะครบอายุ เป็นเรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้สมัครสสประเมินประโยชน์ส่วนตัวก่อนย้ายพรรคล้วนๆ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ใดๆ สาม วันเลือกตั้ง หากอยู่ครบอายุคือ เจ็ด พฤษภาคม แต่หากยุบสภา วันเลือกตั้งต้องขยับไปอีกเป็น สิบสี่ หรือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนที่จะได้รัฐบาลใหม่ที่เร็วขึ้น กลับล่าช้าไปอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สี่ กกต.สามารถใช้การยุบสภาเป็นข้ออ้างล้างคดีทุจริตการเลือกตั้งในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนวันครบอายุของสภา เป็นการส่งเสริมให้พรรคที่ทุจริตพ้นจากการถูกลงโทษตามกฎหมาย ยุบสภา สองถึงสาม วันก่อนครบอายุคือการทำลายประชาธิปไตย วางดาบบรรลุธรรม อยู่ครบวาระแล้ววางมือดีกว่า รบต่อแล้วพ่ายแพ้ยับเยิน ความคืบหน้าล่าสุด สมศักดิ์เปิดใจกลับเพื่อไทย สานฝันแลนด์สไลด์ตั้งรัฐบาล สิบเจ็ด มีนาคม นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แถลงถึงอนาคตทางการเมือง พร้อมกับแสดงใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และใบลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐว่า การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา พลังประชารัฐได้สสมา หนึ่งร้อยสิบแปด ที่นั่ง แต่จำนวนนี้ไม่สามารถทำเรื่องเศรษฐกิจให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจให้ได้ เหตุผลมาจากการที่เป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคมีการต่อรองโควต้าต่างๆ พลังประชารัฐไม่ได้ดูกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมด ทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ถูกใจประชาชน คิดว่าการจะทำให้สิ่งต่างๆสำเร็จผลต้องมองพรรคการเมืองที่แลนด์สไลด์ สิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือต้องช่วยประคับประคองให้ความเป็นอยู่ของประชาชนและเศรษฐกิจภาพรวมดีขึ้น ซึ่งพรรคการเมืองที่จะเดินหน้าได้ในเรื่องของการแลนด์สไลด์คงต้องเป็นพรรคเพื่อไทย จึงตัดสินใจว่า ถ้าไปร่วมกันตรงนี้จะทำให้แนวโน้มนโยบายของรัฐบาลใหม่ประสบความสำเร็จได้ นายสมศักดิ์กล่าวว่า นอกจากนี้ได้ทำหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้ว พร้อมทั้งได้กรอกใบสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยเช่นกัน การเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคเป็นปัญหา และการที่ ทีมงานที่ไม่สามัคคีกัน คนหนึ่งไปซ้าย คนหนึ่งไปขวา มันจะเป็นอุปสรรคทำให้ไม่สามารถผลักดันนโยบายได้ เมื่อดูแล้วว่าพรรคเพื่อไทยมีทีมงานที่เข้มแข็ง ส่วนใหญ่เป็นสมัครพรรคพวกเดียวกัน ไม่ได้มีความรู้สึกผิดที่ผิดทาง และพูดคุยกันได้ นายสมศักดิ์กล่าว เมื่อถามว่าการย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย มั่นใจได้หรือไม่ว่าจะแลนด์สไลด์ และตั้งรัฐบาลได้ นายสมศักดิ์กล่าวว่าดูจากโพลเมื่อสองเดือนก่อน พรรคเพื่อไทยได้ สองร้อยยี่สิบ ที่นั่ง หากได้เข้าไปช่วย อาจจะทำให้ตัวเลขของสสได้สูงขึ้น แต่จะถึง สามร้อยสิบ ที่นั่งตามที่ตั้งเป้าไว้หรือไม่นั้น คงไม่กล้าคิด เพราะไม่ได้ถือโพล และยังไม่ได้ลงพื้นที่ในนามพรรคเพื่อไทย วันนี้จึงตอบไม่ได้ แต่จะช่วยให้ผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยได้ทำงานสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ความคืบหน้าล่าสุด โดนแล้วบิ๊กตู่ฉุน ถูกหญิงสูงวัย บุกถามกลางเชียงใหม่ จะยุบสภาเมื่อไหร่ ชูสามนิ้วไล่ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ท่าอากาศยานทหารสอง กองบินหก ดอนเมือง กรุงเทพมหานคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะประกอบด้วย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เดินทางไปยังท่าอากาศยานทหาร กองบิน สี่สิบเอ็ด ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเชียงใหม่ จุดแรกเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที นายกสักการะ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยพลเอกประยุทธ์สวมเสื้อพื้นเมืองสีขาวนวล จากนั้น อบต.และตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ นำดอกกุหลาบมามอบให้กำลังใจนายก ทั้งนี้ระหว่างจะเดินทางขึ้นรถเพื่อไปยังจุดต่อไป ปรากฏว่า มีเสียงผู้หญิงสูงวัย สวมหมวกสีเหลือง เสื้อม่อห้อม ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนางวันดี รัตด้วง ชาวพิจิตร แม่บ้านหอพักที่เชียงใหม่ เดินทางมาเพียงคนเดียวตะโกนเรียกนายก ให้ดอกไม้ค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์คิดว่าเป็นผู้สนับสนุน จึงยิ้มรับ พร้อมกล่าวว่าจ้ะจ้ะ พร้อมหันกลับมารับดอกไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้แห้งสีเหลือง พร้อมธูปเทียนอยู่ในกรวย ใบตองแห้งสองกรวย ซึ่งคนภาคเหนือเรียกว่าสวย โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าดอกไม้มงคลเนอร์ แต่ปรากฏว่าหญิงคนดังกล่าวได้ถามทันทีว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ ทำให้พลเอกประยุทธ์ถึงกับอึ้ง ก่อนหันมามองด้วยหางตาและกล่าวว่า เดี๋ยวก็รอฟังแล้วกัน จะทำไมเหรอ มีอะไรไหมล่ะ ถึงอยากรู้ เดี๋ยวถึงเวลาเองแหละ เอาที่มันอยู่กันก่อนนะ จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้หันไปถ่ายภาพร่วมกับคนที่มาต้อนรับ ด้วยสีหน้าตึง ก่อนเดินไปขึ้นรถทันที นางวันดี รัตด้วง ชาวพิจิตรกล่าวกับผู้สื่อข่าว พร้อมชูสามนิ้วว่า มันไม่ไหวแล้ว ลูกหลานก็ไม่มีงานทำ ภาวะเศรษฐกิจก็แย่ อะไรก็ขึ้น แต่ค่าแรงไม่ขึ้น ก็สุดๆ มันไม่ไหวแล้ว ประเทศเราน่ะ ต้องเปลี่ยนนายก แล้วนะ แปดปีแล้ว จึงอยากรู้ว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ และจะเลือกตั้งวันไหน ซึ่งระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยืนประกบหญิงสูงวัยดังกล่าว แต่ไม่ใช้ความรุนแรงหรือกระชากเหมือนที่ราชบุรี ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่เมินปัดตอบสุริยะสมศักดิ์เตรียมยื่นใบลาออกไขก๊อกเก้าอี้รัฐมนตรี ที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกวงเล็บบนจุดหกดอนเมืองกรุงเทพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะออกเดินทางด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตรียมยื่นใบลาออกจากตำแหน่งพลเอกประยุทธ์ได้หยุดฟังและถามว่าเรื่องอะไรนะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนายสมศักดิ์กับนายสุริยะพลเอกประยุทธ์ฟังจบได้หันหน้าหนีและไม่ตอบคำถามก่อนเดินไปยังห้องรับรองในบนหกทันทีความคืบหน้าล่าสุดพนักงาน บี ที เอส บุกทำเนียบขู่หยุดเดินรถขีดเส้นตายเจ็ดวันคืนหนี้ ห้าหมื่น ล้าน พนักงานบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส ซี ผู้ให้บริการระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส นำโดยนายเสกศักดิ์หุ่นสะอาดเข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาจากการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่มีสะสมอยู่เกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทเนื่องจากกังวลว่าจะกระทบกับรายได้ของบริษัทและอาจส่งผลกระทบกับอนาคตของพนักงาน โดยยืนยันว่าการมายื่นหนังสือในครั้งนี้ไม่ได้มาจากคำสั่งของผู้บริหาร แต่เป็นความต้องการของกลุ่มพนักงานเอง เนื่องจากที่ผ่านมามากกว่า สี่ ปี ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆ แม้ว่าจะมีการฟ้องศาลปกครอง และมีคำพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐชำระหนี้ตามสัญญาจ้าง แต่หน่วยงานของรัฐก็ยังบ่ายเบี่ยง ประวิงเวลาโดยการอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลปกครองสูงสุด และหากให้เรื่องนี้อย่างล่าช้า เมื่อยุบสภาและกว่าจะเลือกตั้งก็อาจจะส่งผลต่อจำนวนหนี้ เพราะปัจจุบันค่าจ้างเดินรถสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านบาท ดอกเบี้ยอีก แปด ล้านบาทต่อวัน โดยให้เวลานายกรัฐมนตรีพิจารณาแนวทางอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจ่ายหนี้ให้กับ บี ที เอส ภายใน เจ็ด วัน หากยังนิ่งอาจจะมีการหยุดเดินรถในส่วนต่อขยายจากหมอชิดไปคูคต และจากอ่อนนุชไปแบริ่ง เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งประชาชนจะได้รับความเดือดร้อน แต่ขอให้ประชาชนเข้าใจความจำเป็น ยืนยันว่าที่ผ่านมาพนักงานและบริษัทมีความเป็นมืออาชีพมากพอ และแม้ว่ารัฐจะติดหนี้แต่ บี ที เอส ก็ยังให้บริการตามปกติ